ล้อมวงเข้ามา อสูรป่ามาเล่าหลอน วันนี้เสนอตอน ผีไม้ด่างอาฆาต ตอนจบ จากนั้นไอ้โจ ก็ยื่นเงินให้ไอ้วินไป 5,000 บาท ไอ้วินรับเงินมาใส่กระเป๋า แล้วก็เอ่ยชวนไอ้บุ๊ก ที่นั่งฟังอยู่ จากนั้นมันทั้งคู่ ก็พากันขับมอไซค์ ออกไปทันที ซึ่งพวกมันทั้งสี่คนนี้ ก็คือแก๊งโจรกรรมทรัพย์สมบัติที่มีค่า และราคาสูงชนิดต่างๆ ตามแต่ที่จะมีใบสั่ง จากคนที่ต้องการจะได้ของชิ้นนั้นๆว่าจ้างมา ผ่านนายหน้าที่รับงานมาให้พวกมัน อีกทอดหนึ่ง ราคาค่าแรง ก็จะขึ้นอยู่กับความยากง่าย และมูลค่า ของชิ้นนั้นๆซึ่งก็จะรู้กันเฉพาะในวงการมืดนี้เท่านั้น ส่วนหน้าฉากของพวกมัน ก็คือเซลแมนแนะนำสินค้า ซึ่งอาชีพนี้ ก็จะทำให้พวกมัน เข้าถึงเหยื่อได้โดยง่ายขึ้น โดยที่ไม่มีใครสงสัย ซึ่งล่าสุดนี้ งานโจรกรรมที่พวกมันรับคำสั่งมา ก็คือไม้ด่างเจ้ากรรม ที่หายาก และมีราคาสูงลิบ2ต้นนี้ ที่กำลังสร้างปัญหาให้กับพวกมันอยู่นี้นี่แหละ ซึ่งเศรษฐีที่ต้องการไม้ด่าง2ต้นนี้ เคยส่งคนไปติดต่อขอซื้อ กับลุงเจ้าของร้านผู้เคราะห์ร้ายรายนี้มาแล้ว แต่ถูกปฏิเสธ เพราะแกต้องการเพาะพันธุ์ให้เกิดต้นลูก ขึ้นมาหลายๆต้นซะก่อน แต่เศรษฐีคนนี้ เป็นคนประเภทที่ว่า อยากได้อะไรแล้วก็ต้องได้ในบัดดล ตีนเจ้ากรรมที่ตามมาด้วยปัญหา และความซวยอย่างหนักของพวกมันนี้ จึงบังเกิดขึ้น ในช่วงเวลา 3 ทุ่มเศษๆ ของคืนที่3หลังจะเกิดเรื่อง วงสุราของพวกมันทั้ง4คน ที่ดำเนินมาอย่างเงียบๆตั้งแต่ตอนเย็นๆก็เริ่มที่จะมีเสียงคุยกันดังขึ้นเรื่อยๆตามประสาคนที่มีแอลกอฮอล์ ซึมซาบอยู่ในเส้นเลือดเพิ่มมากขึ้น บรรยากาศยามค่ำในปลายฤดูหนาว ในบ้านสวนหลังเก่าๆที่อยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นค่อนข้างมาก ในย่านชานเมืองแบบนี้ มันก็ดูจะวังเวงชวนขวัญผวา อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แมลงกลางคืนที่อยู่ตามต้นไม้ในสวน รอบๆบ้าน ก็ส่งเสียงร้องหวีดหวิวชวนขนลุก สายลมเย็นๆพัดกระโชกอย่างแรงมาวูบหนึ่ง ใบไม้แห้ง หลุดจากต้นลงมากระทบพื้น ดังกราวใหญ่ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงนกแสกตัวหนึ่ง ที่บินมาเกาะที่ต้นไม้ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ส่งเสียงร้องดังขึ้น มันส่งเสียงที่ชวนหลอนขึ้นมาอีก ไอ้นกบ้าเอ้ย จะมาร้องหาพ่อมึงหรือไงวะ ไอ้บุ๊ก มึงออกไปไล่มันทีสิ แม่งร้องอยู่ได้รำคาญชิบหาย ไอ้โจสบถออกมา และเอ่ยปากใช้ให้ไอ้บุ๊ก ออกไปไล่นกแสกตัวนั้น ที่ส่งเสียงร้องอยู่ใกล้ๆบ้าน ไอ้บุ๊กขยับตัวลุกขึ้น เสียงร้องที่ชวนหลอน ของนกแสกตัวนั้น ก็ดังขึ้นมาอีก ไปเร็วๆสิวะไอ้บุ๊ก ไอ้โจร้องบอกสำทับขึ้นมาอีก และง้างเท้าขวาขึ้น ทำท่าจะถีบเมื่อเห็นว่าไอ้บุ๊กทำท่าอิดออด ครับ ครับพี่ ไอ้บุ๊กรับคำ และรีบลุกพรวดขึ้น เดินจ้ำอ้าวไปเปิดประตู และเดินออกไปทางด้านหลังบ้าน ซึ่งเป็นที่มาของเสียงร้องของนกแสก ตัวที่ได้ยินนั้น ไอ้บุ๊กคว้าท่อนไม้ยาวประมาณ1 ศอก ขนาดเหมาะมือที่ตกอยู่บริเวณนั้น ขึ้นมาถือไว้ กะว่าจะเอาไว้ขว้างเจ้านกแสกตัวนั้น ถ้าได้เจอตัวเป็นๆของมัน ไอ้บุ๊กมันค่อยๆเดินไปพลาง ก็แหงนหน้ามองขึ้นไปสอดสายสายตา มองหาเจ้านกแสกบนยอดไม้แถวนั้นไปพลาง อาศัยแสงไฟที่สาดส่องออกมา จากในตัวบ้าน ทำให้พอที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้พอลางๆอยู่บ้าง แต่มันมองหายังไง ก็ไม่เห็นเจ้านกแสกตัวนั้นแม้แต่เงา ทุกสิ่งรอบตัวมีแต่ความเงียบกริบ สายลมเย็นยะเยือกพัดโชยมาวูบหนึ่ง เอ๊ะ หรือว่ามันจะบินหนีไปแล้ววะ ไอ้บุ๊กคิดในใจ แต่แล้ว มันก็ต้องสะดุ้งขึ้นสุดตัว เมื่อได้ยินเหมือนเสียงใครลากอะไรสักอย่าง ดังออกมาจากห้องเก็บของ ที่อยู่ใกล้ๆกับตรงหลังบ้าน ซึ่งไม้ด่างเจ้าปัญหาสองต้นนั้น ก็ถูกวางเก็บไว้ในห้องเก็บของนั้นด้วย ใครแอบย่องมารักอะไรในนั้นหรือเปล่าวะ ไอ้บุ๊กคิดได้ดังนั้น มันจึงค่อยๆย่องเข้าไปยังห้องเก็บของทันที เสียงนั้น ยังดังออกมาจากในห้องนั้นอีก ไอ้บุ๊กย่องเงียบกริบเข้ามา จนถึงประตูห้องเก็บของ มันค่อยๆใช้มือซ้าย เอื้อมไปหมุนลูกบิดประตู แล้วก็ดึงให้เปิดออกมาทันที พอประตูห้องเก็บของเปิดพลัวออกมา ไอ้บุ๊กก็ได้เห็นว่า มีร่างของใครคนหนึ่ง ที่ยืนหันหลังให้กับมัน อยู่ตรงมุมด้านในของห้อง ลักษณะเป็นผู้ชายตัวผอมๆแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่เรียบร้อยดูดี แต่ที่สำคัญก็คือ ร่างนั้นมันยืนจังก้า อยู่ตรงไม้ด่างราคาแพงลิบสองต้นนั้น ที่ถูกวางเก็บไว้ตรงมุมห้อง เฮ้ยหยุดนะเว้ยไอ้หัวขโมย ริจะมาขโมยต้นไม้หรือมึง เดี๋ยวพ่อจะฟาดให้น่วมเลยหน่อยหลวงคองูเห่าซะแล้วละมึง ไอ้บุ๊กร้องตวาดขึ้น <laughs> พวกมึงนั่นสิ ที่เป็นหัวขโมย ไอ้ชาติชั่ว ชายลึกลับผู้นั้น เอ่ยตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกและยานคา ไอ้บุ๊กขนลุกเกรียวขึ้นมาอย่างฉับพลัน และแล้วร่างของบุรุษนิรนามยามราตรี ก็ค่อยๆหันหน้ากลับมา แต่ทว่า คุณพระช่วย ร่างนั้นมันหันกลับมาเพียงส่วนของหัวเท่านั้น ส่วนลำตัวนั้นยังหันหลังอยู่เหมือนเดิมอย่างนั้น ไอ้บุ๊กเมื่อได้เห็นอะไรแบบนั้น ก็ถึงกับตาเหลือกราน อ้าปากค้าง หัวใจของมัน แทบจะหล่นลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ร่างกายชาดิกไปทุกส่วน ด้วยความตกใจและความหวาดกลัวอย่างสุดขีด ใบหน้าที่หันมาหามันอย่างช้าๆนั้น มันคือใบหน้าของชายชราคนหนึ่ง ที่มันดูขาวซีด ดวงตาลึกโบ ตรงหน้าผากมีรอยแผลขนาดใหญ่ ที่มีเลือดไหลซึมอยู่ตลอดเวลา พระผีหลอก ไอ้บุ๊ก หลุดคำพูดออกมาอย่างลำบากยากเย็น ไอ้ที่กำลังมึนๆด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์อยู่นั้น หายไปจนหมดสิ้น
ผีที่พวกหัวขโมยคนชั่วอย่างพวกเอง ทำให้ตายยังไงล่ะ
ร่างของผีชายชราตนนั้น เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคียดแค้น พร้อมกับหมุนตัวกลับมา และเดินทื่อเข้าหาไอ้บุ๊ก ที่บัดนี้ เหมือนจะเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ มันไม่สามารถที่จะขยับส่วนไหนของร่างกายได้เลย อย่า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  ไอ้บุ๊กร้องลั่น เมื่อปีศาจชายชรา ยื่นมือที่แห้งเกร็งเข้ามาคว้าหมับ เข้าที่ลำคอของมัน แล้วก็บีบบีบบีบ บีบแรงแล้วก็แรงขึ้นอีก ไอ้บุ๊กดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมาน ลิ้นจุกปาก ลูกในตาของมันทะลักแทบจะหลุดออกมาจากเบ้า มันดิ้นรนอยู่สักครู่ก็แน่นิ่งไป วิญญาณหลุดลอยออกจากร่างไป เฮ้ย ทำไมบุ๊กมันไปนานนักวะ ใช้ไปไล่นกแสกแค่เนี้ย ดันไปซะนานเลย รู้ว่ามันไปเมาหลับอยู่ตรงไหนแล้วมั้งกูว่า ไอ้แจ็คเอ็งไปตามดูมันสิ ไอ้โจเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นว่าไอ้บุ๊กนั้นหายออกไปนานผิดปกติ ครับพี่ ไอ้แจ็ค ที่ตอนนี้เริ่มจะเมามากแล้ว รับคำลูกพี่ของมันอย่างอ้อแอ แล้วก็พยุงตัวลุกขึ้นเดินออกไป
ไอ้บุ๊ก ไอ้บุ๊ก ไอ้บุ๊กโว้ยอยู่ไหนวะ
ไอ้แจ็คร้องเรียกหาไอ้บุ๊ก หลังจากมันเดินมาหยุดยืนอยู่ใกล้ๆ ห้องเก็บของ
ไอ้บุ๊ก ออกมาแล้วโว้ย ไอ้ห่านี่ทำให้กูต้องลำบากลำบนมาตามหามึงอีก
ไอ้แจ็คเรียกไปด้วยบ่นไปด้วย ไอ้แจ็ค กูอยู่ในห้องเก็บของนี่ พลัน เสียงอันเย็นยะเยือกของไอ้บุ๊ก ก็ดังออกมาจากในห้องเก็บของ
อ้าว แล้วมึงเข้าไปทำซากอะไรในนั้นแล้ว
ไอ้แจ็คร้องถามขึ้น พร้อมกับสาวเท้าก้าวเข้าไปในห้องเก็บของ พอมันเดินเข้ามา ก็เห็นว่า ร่างของไอ้บุ๊กนั้น นอนคว่ำหน้าเหยียดยาวอยู่กลางห้อง
อ้าวไอ้บุ๊ก ไอ้ห่านี่มานอนหลับอยู่ในนี้จริงๆด้วย ตื่นเว้ยตื่น
ไอ้แจ็คก้มลงไปใช้มือเขย่าตัวไอ้บุ๊กแรงๆ และแล้ว ร่างของไอ้บุ๊กก็พลิกหงายกลับมา
เฮ้ย
ไอ้แจ็คร้องลั่นขึ้นสุดเสียง เมื่อมันเห็นว่าร่างไร้วิญญาณของไอ้บุ๊กอย่างเต็มตา
ไอ้บุ๊ก ไอ้บุ๊ก ตายแล้ว
ไอ้แจ็คตะโกนลั่น มันหงายพลึงลงไปนั่งกองกับพื้นห้อง
<laughs>
เสียงหัวเราะยังแหบห้าว และเยือกเย็น ของชายชราคนหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงหัวเราะที่สุดหลอนนั้น มันดังก้องสะท้อนไปมา ในห้องนั้น
เฮ้ยใคร เสียงใครวะ แกเป็นใคร
ไอ้แจ็คร้องลั่น มันกวาดตาไปรอบๆห้องยังหวาดกลัวสุดขีด
จำเสียงข้าไม่ได้เหรอ ไอ้ฆาตกร
เสียงอันสุดสะพรึงนั้น ดังขึ้นมาอีก และแล้ว พลันนั้น ร่างของปีศาจชายชรา ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นที่ตรงกลางห้องนั้น
เฮ้ย ผี
ไอ้แจ็คร้องลั่นขึ้นอย่างตระหนกตกใจ และหวาดกลัวอย่างสุดขีด เมื่อเห็นว่า นั่นคือร่างของชายชราเจ้าของบ้าน ที่พวกมันเข้าไปขโมยไม้ด่างราคาแพงลิบ ออกมานั่นเอง มันเบิ่งตามองร่างของปีศาจชายชราจอมอาฆาต ที่บัดนี้กลับกลายเป็นร่างที่เน่าเฟะน่าเกลียดน่ากลัว น้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มไปทั้งตัว
พวกมึงทำให้กูตาย พวกมึงก็ต้องตายกันหมดทุกคน
ปีศาจชายชรา เอ่ยออกมาอย่างเครียดแค้น พร้อมกับเดินทื่อเข้าหาไอ้แจ็ค ที่บัดนี้ทั้งอุจจาระ และปัสสาวะของมัน ทะลักเรี่ยราดเต็มกางเกงไปหมด ด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงขีดสุด อย่าว่าแต่จะลุกวิ่งหนีเลย แค่จะส่งเสียงร้องออกมา มันยังไม่สามารถทำได้ ปีศาจชายชรา ใช้สองมือคว้าหมับเข้าที่ลำคอของไอ้แจ็ค แล้วก็เหวี่ยงร่างของมัน ปลิวหวือไปยังกระถางต้นไม้ด่าง ที่วางอยู่มุมห้อง โพละ เสียงดังเหมือนมะพร้าวถูกผ่าดังขึ้น มันช่างเหมือนเสียงหัวของชายชรา ที่ล้มลงไปฟาดกับขอบกระถางต้นไม้ด่าง จนถึงกับความตายคาที่ในวันนั้นไม่มีผิด แต่คราวนี้ มันเป็นเสียงของหัวไอ้แจ็ค ที่ถูกเหวี่ยงพุ่งเข้าใส่ขอบกระถางอันเดิมนั้น อย่างรุนแรง หัวกะโหลกของมันแตกอ้าออกมาอย่างน่ากลัว เลือดและมันสมองของมัน สาดกระจายไปทั่วบริเวณนั้นอย่างน่าสยดสยอง ร่างของมันชักกระตุกดิกดิกดิกอยู่เพียงครู่เดียว ก็แน่นิ่งตายสนิท
ยังเหลืออีกสอง
ปีศาจชายชราจอมอาฆาตเอ่ยขึ้น ก่อนที่จะหายวับไป ตอนนี้วงเล่า ก็เหลือเพียงไอ้โจกับไอ้วินเท่านั้น มันทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า บัดนี้ลูกน้องของมันสองคน ได้ไปเฝ้าท่านยมเรียบร้อยแล้ว และพญามัจจุราช กำลังเดินทางมาหาพวกมัน เฮ้ย ทำไมไอ้บุ๊กกับไอ้แจ็คมันหายเงียบไปทั้งคู่แล้วไอ้วิน ไอ้โจ เอ่ยถามขึ้นกับไอ้วิน สมุนคู่ใจของมัน ที่ตอนนี้นั่งดวดเหล้ากันอยู่เพียงสองคน ไม่ใช่มันพากันไปแอบนอนหลับที่ห้องเก็บของแล้วหรือพี่โจ ไอ้วิน เอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่เริ่มจะอ้อแอ ฉับพลันนั้น จู่ๆสายลมก็พัดเข้ามาในห้องนั้นอย่างรุนแรง โดยไม่มีปี่มีขลุ่ย ประตูห้องถูกแรงลมพัดเปิดปิดเข้าออกดังตึงตึง เศษฝุ่นเศษดินเศษใบไม้ ปลิวว่อน เข้ามาในห้องจนฝุ่นฟุ้งไปหมด ทั้งไอ้โจและไอ้วิน ต่างก็ใช้มือปัดป้องเป็นพลวัน เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไอ้โจตะโกนขึ้นมาดังๆสักครู่หนึ่ง เหตุการณ์ทุกอย่าง ก็กลับคืนมาสู่ความสงบ เสียงหัวเราะอันเยือกเย็นและยานคาง ของชายชราคนหนึ่ง ก็ดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงหมา ที่หอนขึ้นมาอย่างโหยหวน ด้านนอกห้องตรงประตูที่เปิดอ้าอยู่ มีร่างของชายชราคนหนึ่งยืนทื่ออยู่ ชายชราคนนั้น ยืนมองเข้ามาที่คนทั้งสอง ด้วยสายตาที่โกรธแค้น แล้วร่างของชายชราคนนั้น ก็เดินทื่อเข้ามาในห้อง แล้วก็มาหยุดยืนต่อหน้าของคนทั้งสอง เฮ้ย แกเป็นใครวะ เข้ามาได้ยังไง ไอ้โจตะโกนลั่นขึ้นด้วยความตกใจ ที่เห็นชายแก่แปลกหน้า บุกเข้ามาถึงตัวพวกมัน ไอ้โจกระชากทูตมรณะ ปืนสั้นรีวอลเวอร์ขนาด9 มม. ที่พกติดเอวอยู่เป็นประจำขึ้นมา แล้วก็ระเบิดกระสุนเข้าใส่ร่างของชายชราทันที สามนัดสอนๆ ที่ไอ้โจรัวยิงออกไปถี่ยิบ แทนที่ชายชราแปลกหน้าคนนั้น จะล้มกลิ้งไปตามแรงกระสุน ที่พุ่งออกไปกระทบร่าง ในระยะยิงเผาขนแค่นี้ แต่ทว่า มันหากลับเป็นเช่นนั้นไม่ ร่างของชายชรา ยังคงยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น มิหนำซ้ำ ยังระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังสนั่น ไอ้โจกับไอ้วิน ตะลึงมองชายชรา ที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยความประหวั่นพรั่นพรึง ระคนกับความหวาดกลัวอย่างสุดขีด พระ ผีหลอก ไอ้วินตะโกนลั่นขึ้น และทำท่าจะลุกออกวิ่ง แต่ปีศาจชายชรา ไม่ยอมให้มันทำเช่นนั้น ใช้อำนาจสะกดจิตบังคับ ให้ไอ้โจยกปืนของมันขึ้น แล้วก็เล็งไปยังร่างของไอ้วิน อย่า อย่าพี่โจอย่า อย่า แต่ทว่า ช้าไปซะแล้ว ปืนในมือของไอ้โจ แผดสนั่นขึ้นสองนัดซ้อนๆโดนเข้าบริเวณจุดตายล้วนๆร่างของไอ้วิน กระเด็นผางตามแรงปะทะของกระสุน ไปกระแทกโครมเข้ากับโต๊ะเหล้า เสียงดังโครมคราม แล้วมันก็รูดลงไปกองกับผืนแน่นิ่งตายสนิท เลือดสดๆไหลนองเต็มผืน ไอ้โจเบิ่งตามองยังตะลึงหลาด สติสัมปชัญญะของมัน เตลิดเปิดเปิงไปกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับมันอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ปีศาจชายชรา ผู้มีจิตอาฆาต อันเนื่องมาจากความตายของแก่ ที่เกิดจากเรื่องของต้นไม้ด่าง สะกดจิตบังคับให้ไอ้โจ ยกปืนในมือของมันขึ้นมาจ่อที่ขมับของมันเอง ไอ้โจตาเหลือกราน พยายามแข็งขืนมือของมัน แต่ทว่า ปืนในมือของไอ้โจ แผดเสียงขึ้นอีกนัด หัวของมันสะบัดเริดไปตามแรงกระแทกของลูกตะกั่ว เลือดและมันสมอง กระจายว่อน ร่างของมันทรุดฮวบลงมาคุดคู ตายสนิทตามเพื่อนและลูกน้องของมันไปอีกราย ปีศาจชายชรายืนมอง ร่างที่ไร้วิญญาณของมิจฉาชีพทั้งคู่ยังสะใจ อยู่ครู่หนึ่ง บัดนี้บัญชีความแค้นของแก ได้ถูกชำระสะสางจนสิ้นแล้ว และแล้ว ร่างของแก ก็ค่อยๆเลือนหายไปในที่สุด ท่านผู้ฟังที่รัก ผีไม้ด่างอาฆาต ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ขอเชิญท่านติดตาม เรื่องใหม่ของเราต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก อสูรป่า มาเล่าหลอน สวัสดีครับ